ป่าไม้สูงผูกพันกับสายน้ำและสรรพชีวิตอย่างแนบแน่น เพราะผืนป่าและสายน้ำให้กำเนิดหล่อเลี้ยงชีวิตมากมาย เปรียบดังว่า ป่าไม้คือเรือนร่างของแผ่นดิน สายน้ำก็คือเส้นเลือดหล่อเลี้ยง มวลสัตว์ป่าก็คือสายชีวิตที่บันดาลให้สรรพสิ่งดำเนินวัฏฏะวงจรอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ แต่ต่อมาป่าไม้ถูกทำลายลง ความแห้งแล้งเริ่มบังเกิดอย่างรุนแรงทุกแห่งหน อุบัติการณ์ดังกล่าวกระทบต่อมวลมนุษยชาติ ไม่เว้นแม้แต่พี่น้องบนดอยสูง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสนพระทัยไต่ถามความทุกข์สุขและรับฟังข้อปัญหาของประชาชนทั่วทั้งแผ่นดิน โดยเฉพาะชาวชนบทที่อยู่ห่างไกล ทุรกันดาร จนกล่าวได้ว่าที่ใดเดือดร้อน ณ ที่นั่นจะมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงให้ความช่วยเหลือ ดังคำกล่าวที่ว่า พระยุคลบาทยาตรา ปวงประชาเป็นสุข การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยหลักการวิธีการอุดมการณ์สหกรณ์ในพื้นที่โครงการพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยมีพระราชดำรัสไว้ว่า ทำไปทำมาขาไปรวมกลุ่มทำ รวมพวกได้มากขึ้นจนเกิดเป็นกลุ่มเกษตรกรร่วมกัน กลุ่มสวนผัก เราไปบอกว่าสหกรณ์นี้ดี ก็ช่วยกันทำ ไปส่งเสริมเขา พระราชดำริดังกล่าว คือปรัชญาพื้นฐานอันเป็นที่มาของโครงการส่งเสริมสหกรณ์ในพื้นที่สูง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำริและทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทาน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ดำเนินงานในโครงการหลวงมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อพัฒนาการเกษตรบนพื้นที่สูง ลดการปลูกพืชเสพติด และอนุรักษ์ป่า ต้นน้ำลำธาร โดยมีพระราชประสงค์จะช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาในท้องถิ่น ทุรกันดาร ให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยรัฐบาลมีนโยบายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันดำเนินงานสนองพระราชประสงค์เป็นผลดีมาตามลำดับ จวบจนปัจจุบันเป็นที่ยอมรับทั้งภายในและต่างประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนองพระราชดำริ โดยนำหลักการวิธีการสหกรณ์เป็นกลไกพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรชาวไทยภูเขาในพื้นที่โครงการหลวง และบูรณาการงานส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกับส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการส่งเสริมและพัฒนางานสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงในพื้นที่ ห้า จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา แม่ฮ่องสอน และโครงการขยายผลโครงการหลวงในพื้นที่ ห้า จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดน่าน กำแพงเพชร ตาก กาญจนบุรี และจังหวัดลำปาง ที่มีทั้งสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มเตรียมสหกรณ์ กลุ่มอาชีพ และเยาวชน ในพื้นที่ สิบ จังหวัดให้มีศักยภาพด้วยการเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ปัจจุบันได้มีการจัดตั้งสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มเตรียมสหกรณ์ กลุ่มอาชีพ และเยาวชนไปแล้ว รวม หกสิบห้า แห่ง มีสมาชิก เจ็ดพันสี่ร้อยหนึ่ง ครอบครัว ทุนดำเนินงานกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท โดยส่วนใหญ่จะดำเนินธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจซื้อ โดยจัดหาวัสดุการเกษตรและเครื่องอุปโภคบริโภคมาจำหน่าย ธุรกิจขาย โดยการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกมาจำหน่าย ด้านประสิทธิภาพในการบริหารการจัดการองค์กร ซึ่งในปีที่ผ่านมา สหกรณ์สามารถปิดบัญชีได้ และจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ตามที่กฎหมายกำหนดได้ทุกสหกรณ์ นอกจากนี้ กรมส่งเสริมสหกรณ์ยังได้จัดสรรงบประมาณ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้แก่สหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวง เป็นจำนวนเงินกว่า แปดสิบเก้า ล้านบาท เพื่อเป็นงบในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ จำนวน ห้าสิบเอ็ด แห่ง และเป็นทุนหมุนเวียนในการสร้างโรงเรือนพลาสติก ให้แก่เกษตรกร สมาชิกกว่า เจ็ดร้อยสามสิบห้า โรงเรือน รวมมูลค่ากว่า ห้าล้านเจ็ดแสน บาท การดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มต่างๆ ดังกล่าว มีหลายแห่งที่ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง สามารถช่วยให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และอีกหลายแห่งที่เพิ่งเริ่มดำเนินงาน ซึ่งถือว่าได้วางรากฐานงานสหกรณ์ไว้แก่เกษตรกรเหล่านี้แล้ว โดยต้องให้เวลาแก่เกษตรกรในการเรียนรู้ และส่งเสริมการดำเนินงานของสหกรณ์อย่างจริงจังและต่อเนื่อง ด้วยมุ่งหวังที่จะสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้คือ ประชากรชาวเขาในพื้นที่โครงการหลวงจะได้มีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยดียิ่งขึ้น โดยปูพื้นฐานจากอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ การรวมกลุ่มโดยวิธีการสหกรณ์จะช่วยแก้ปัญหาการประกอบอาชีพ โดยการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ผมว่าการเป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยถ้าได้เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยสิ่งอันดับแรกที่เราจะได้นั่นก็คือความสามัคคีในหมู่ของชุมชนแต่ละแต่ละชุมชนที่จะได้รับนะครับคือ คำว่าสหกรณ์คือการรวมกลุ่มของคนในชุมชนหรือว่าคนในกลุ่ม ให้มามีส่วนร่วม นะครับ
สหกรณ์คือสหกรณ์นี่รู้สึกว่าจะ ช่วยชาวบ้านได้เยอะครับ ถ้าเทียบกับหมู่บ้านหรือว่า หมู่บ้านที่ไม่มีสหกรณ์นะครับ ถ้าสังเกตดูแล้ว ท่าน หมู่บ้านที่มีสหกรณ์อย่างอย่างเช่น บ้านแม่แฮตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบอย่างที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะช่วยให้ ช่วยให้เกษตรกรที่นี่ มี อาชีพที่ ดีขึ้นครับ
ประชากรชาวเขาจะได้รับการปลูกฝังจิตสำนึกให้ตระหนักรู้คุณค่าในการใช้สอย รวมถึงการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสม